นกอหย่างค่ะ อุ้ย นกอะไรอะแอบดูนกก่อนค่ะ อันแน่ทำอะไร อุ้ยอ้าปากทำไมอ่ะ อ้าปากใหญ่เย้ยอุ้ย มีอยู่กี่ตัวเนี่ย โอ้ย มีอยู่จักตัวบุ สองตัว โอ้อ้าปากบางไงนะคะ แอบดูนกค่ะ จิ๊บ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  ลงทุนเขาลงมาในน้ำเลยได้ค่ะนี่ เพียงแอวเลยได้ค่ะน้ำนะ โอ้ย เห็นบ่ล่ะ นี่ค่ะ นกน้อยอยู่ในนี้ อาปากจะว่ออยู่ค่ะเข้ามาเห็นเข้ามาเยี่ยมเพิ่นเพิ่นก็อาปากจะว่อใส่ค่ะ
เฮาจัดสรรสร้างธรรมชาติขึ้นมาก็สิมี สรรพสัตว์เข้ามาอยู่อาศัยค่ะ เฮาสร้างธรรมชาติ ธรรมชาติก็สิสร้างสรรค์ให้เฮาต่อไป เฮาก็ได้เยี่ยมชมกับธรรมชาติ พึ่งพาอาศัยบ่เบียดเบียนกันค่ะ ชีวิตนี้ เพื่อ เมตตากรุณามุทิตานะคะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 26 กรกฎาคม 2563 นะคะ กบน้อยค่ะอยู่ซื่อกระโดดด้งๆมาค่ะ เพิ่นไปเล่นอยู่แถวนี้เนาะ ค่ะ น่ารักค่ะ จับแล้วก็บ่มีปัญหาหยังอะค่ะ แค่จับมาเล่นซื่อๆ เล่นแล้วก็ปล่อยไปบ่กินเจ้าดอกเด้อ โอเคบ่จับไปกินไปขาไปขายดอกสรรพสัตว์ในที่แห่งนี้หรืออยู่หม่องใดก็สร้างบ่ยุ่งเกี่ยวกับสัตว์โอเคบ่เห็นปลาตัวใหญ่เห็นกบตัวใหญ่เห็นเขียดตัวใหญ่ อันข้าพเจ้าก็บ่ยุ่งนำดอกโอเคบ่ มาเป็นสิบเป็นสาวตัวก็บ่ยุ่งดอกบ่จับไปฆ่าไปกินไปขายดอก จับก็สิจับเล่นจับเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ เนาะ งูมาก็ยังบ่ฆ่างูเว้ย เนาะ นั่นว่าฮับ ไปสิไปทางไหน สิไปต้น สิไปหาหมองต้นน้ำบ่ กลางคืนเขาเจ้า มีคนบางคนว่าให้หาเบิ่งสัตว์แปลกๆว่าซั่น ก็ได้เห็นกบแล้วเอ้า กระโดดลงนี่บ่ ปิ้ว ไปแล้วค่ะไปแล้วดงๆไปแล้ว เอา ไปละ เอาไป ไอ้รอดอยากไปใส่กลับไป รักษาชีวิตให้รอดเด้อ ไปเลย เขามาจับเจ้าอยู่แล้วเขาพอกินไปขาเจ้าอยู่แล้วไปเลยคุณโอ้ยกระโดดเก่งแท้เอามนเขาไง นะคะ <laughs> ออกไม่ให้ถ่ายรูปบ่ <laughs> คือเรื่องคือแกนคนแถขาตรงนี้แหละ <laughs> อ๋อ จับง่ายกระโดดกระเดือ เอารับบุญไปน้ำกันเด้อ ทำกรรมฐานเมื่อกี้เนี่ยนะ อ่ะ <laughs> ขอให้ฝนตกเด้อ ฝนตกคักๆนะเด้อ มือนี้หรือมืออื่นก็ได้เด้อ มือนี้สินอนนะละล่ะ โอเคป่ะ <laughs> จับได้ป่ะจับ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  กบอย่างคือมาลึงคนแต่ เอาไป เอาว่าโชว์เบิ่งโชว์เอาโชว์ล่างเลย เอาไป เอากระโดดไปใส่มัน เอาโชว์ตัวโชว์ตัว ขอบคุณนะที่มาให้โชว์ตัวนะ ฮะไปใส่ต่ออีก <laughs> เอ้าไปแต่ทางเก่าแท้ ไปใส่ต่ออีกวัน นะ <laughs> เอาไปซะ
ค่ะ มื้อนั่นเป็นมื้อที่แบบเดินจงกรมนั่งสมาธิ เดินจงกรม1ชั่วโมงนั่งสมาธิ1ชั่วโมงอยู่ใต้กกบกนะคะ เพื่อขอฝนค่ะ หลังจากแล้งมานานค่ะแล้งแบบแล้งคักแล้งแน่นะคะ ขอฝนค่ะบัดทีนี้บ่โดนค่ะ ประมาณมื้อ บ่กี่มื้อนะคะที่28นะคะ ช่วงตี 4ของ28นะคะฝนมายังแฮงเลยค่ะ กบมาสองมื้อเลยค่ะมื้อนั้นเป็นวันพระใหญ่วันพระใหญ่ก็สิมีแต่พวกกบเขียดมาดูค่ะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Happy Lady Channel ทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ฝนตกดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้วันนี้วันที่ 6 สิงหาคม 2563 ค่ะ